สวัสดีครับ มานี้มากับพวก MASATO Channel EP ที่ 36 นะครับผม วันนี้เราจะมาอยู่ที่แลบของเราห้องผมโดยเฉพาะเลยวันนี้ เป็นห้องโมเดลของผมเองครับผมวันนี้จะเป็นด้านที่เรามานั่งประกอบกันนะครับผม โอเค เราเปลี่ยนมุมกันบ้าง เราจะเอาอะไรมานำเสนอในวันนี้ก็คือ มาเลย ตัวเนี้ยเป็นตัวพรีเมียมมากๆ rare item มากๆ น้อยคนที่จะมีนะ มีเงินใช่ว่าจะหาซื้อได้ครับผม โอเค นั่นก็คือ กันดั้มเจ้ากล่องนี้เลยครับไซเบิม EX 27ครับผม 2 Neo Zeon ครับผม เป็นร่าง final ของเจ้าชินันจูสไตล์ครับผม ตัวสีขาวเนี่ยนะ โอเค ด้านข้างนะครับผม ด้านหลังครับผม ดูสังเกตมันอะโอ้ใหญ่มากคือมามาก ไซส์เนี้ย ที่ผมมีล่าสุดที่ต่อไปน่าจะเป็นตัวของเพเนโลเป้นะเพเนโลเป้น่าจะไซส์น่าจะไม่ใหญ่ น่าจะน้อยกว่าตัวนี้น่าจะใหญ่กว่าในบล็อกที่ผมจะใส่กันดั้มผมนะ เป็นไซส์ใหญ่ แต่ยังมีใหญ่กว่านี้อีกที่ผมมี อันนี้ถือว่าลองใหญ่ เต็มๆนะครับผมเต็มๆนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปประกอบเจ้านี่กันนะครับผมว่าเป็นยังไง ต่อมาแล้วจะสวยไหม ตามรูปนี้ไหม ไปดูกันครับ
戦争の道具でしかないんだ。
เจ้าหุ่น ทูนีโอซีออน นักขับโดยโซตัน
俺もお前もな。
อากาเนะ
どんどん撃つぞ。こんなところで俺は。肉体を得たってわけか。不死鳥の女、フェネックス。消し飛べ。いた。真のニュータイプになったな。俺を止めてみろよ、フェネックス。あんまり生真面目にやってるとバカ見ちゃうよ。 <laughs> そのスピードのまま天国まで行っちまえよ。サイコフレームよ、俺に答えろ。俺をバカにした全てに死の鉄槌を。
โอเคแล้วตอนนี้เรามาอยู่ที่แผนของเราครับผมเหมือนเดิมเราจะเอาเจ้า Two Neo Zeon มาประกอบกันเลยแต่ว่าก่อนจะประกอบนั้นเราต้องมาดูก่อนว่าด้านในเรามีอะไรบ้างครับมาเลยครับ กล่องไซส์ใหญ่เบิ้มครับผมนี่ดูมือผมนะ นี่ไซส์ใหญ่ อันนี้ผมแกะเรียบร้อยแล้ว Neo Zeon นะครับผมเรามาดู detail ก่อนนะครับผมด้านบนก็จะเป็นมานี้ ครับผมหน้าตาเนาะดูดุดันมาก ด้านข้างครับผม โอเคด้านหลังครับ ฝั่งนี้ครับผมก็จะเป็นรูปตัวเต็มๆเนาะ ด้านล่างก็จะเป็น detail มา ผมบอกเลยมาจากกันดั้ม นาราทีฟมั้งถ้าจำไม่ผิด ใช่น่าจะเป็นใน นาราทีฟนี่ NT นาราทีฟโอเค เรามาแกะกันเลย โอเค อันนี้ผมซื้อมาเป็นมือสองนะครับผมมือสองคือเหมือนเขาแกะแต่เขาก็ไม่เอาเลยอ่ะ จะดูว่ามันมีกี่ถุงนะครับผมที่ผมเห็นนะ ผมแยกมาก่อน เทเลยก็ได้เอา ในกล่องก็จะโบแล้วนะครับตอนนี้ไม่มีอะไรละผมขอเก็บกล่องก่อน ไปทางนี้ เบิ่ม ใส่เบิ่มผมไปตรงนี้ เห็นนะ โอเค เราจะมี โอ้มันให้มาเยอะเหมือนกันนะ นี่เป็นแผงเขาใส่ถุงมาให้ครับนี่เป็นระดับเป็นตัวที่จริงมันน่าจะมีเยอะกว่านี่เป็นตัวของมันเลยนะมีปืนมีอะไรหมดเนาะนี่เป็นเซตเลยที่จริงมันจะมีถุงใหญ่กว่านี้นี่เป็นผมซื้อมามือสองนะ ดูการเก็บภาษานี่จะเป็นพวกมือไม้พวกไอพ่น2ถุง ถุง3เป็นฐานเป็นไอพ่น ถุง4เป็นเหมือนไอพ่นยักษ์ด้านหลังแล้วก็มี พวกหัวไหล่ โหลังอยู่นะ ถุง5เป็นลำตัวโอ้โหพ่อแม่งความใหญ่ โอ้โห ไอพ่นใหญ่มาก ครับผมแล้วก็สุดท้ายก็คือ คู่มือ การประกอบ ของเจ้า Neo 2 Neo Zeon นะครับผม detail ตามนี้เลย ก็ตามนี้ แต่ผมจะให้ดูคร่าวๆแบบจากมุมสูงนะ โอเค ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ โอ้โห นี่คือเต็มโต๊ะผมประกอบเลยนะ เต็มโต๊ะเลย เดี๋ยวจะไปดูกันว่าประกอบเสร็จแล้วจะสวยงามขนาดไหน ไปดูกันครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่แผ่นเขียวของเราครับ ตอนนี้ผมต่อเสร็จแล้วนะครับผมใช้เวลา ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงในการต่อครับ เพราะว่าอันมันจะมี detail พวกแนวกับพวกแขนพวก ส่วนที่เป็นตัวเล็กอะครับ มันจะต้องแบบประกบ ยากหน่อยแล้วบางชิ้นส่วนมันก็เหมือนหลุดง่ายไปหน่อย แต่ว่ามันก็โอเค เอาแล้วเราจะมาดูว่าตามภาพนี้ตัวจะเป็นขนาดนี้นะ แล้วของจริงอ่ะตัวจะขนาดไหนโอเคครับ หัวเลื่อนกล่องไปทางนี้ก่อน เรามาดูกันเลยจับเจ้า Two Neo 2 ครับผมมาเลย หรือเรียกอีกทีหนึ่งว่า Neo Zeon ครับผม มาแล้วครับ โอ้โห มาอย่างหนักเลยครับ จะเริ่มสไลด์มานะ นี่เลยครับผม โอ้โห ใหญ่อลังการมากครับ ดูกล่องนี่ครับ นี่กล่อง นี่คือตัว นี่ครับ ใหญ่มากนะครับผม detail ก็จะมีให้ดูเลยครับผมนี่อ่ะ ผมเอามาใกล้ๆ เราจะเข้าไปใกล้ๆกันนิดนึง ปึ๊บ detail เนี่ยตรงนี้ครับก็จะเป็นตัวหัว ของตัว ชินนันจูสไตล์นะครับผม มีปืนครับผมปืนให้มา อันนี้ก็ตอนแรกมันขยับได้นะขึ้นลงได้แต่ว่า เราจะไม่ได้ขยับมันแล้วเพราะว่ามันล็อกเข้าไปในตัวกล้ามตัวหัวไหล่ฝั่งนี้ครับ detail ทำออกมาได้ ผมพูดเลยว่าสวยมาก ดีมากนะ ที่ผมได้มาครับผมมือนี้ก็หมุนได้นะครับผม หมุนได้นี่ครับเห็นไหม ผมจะเอามาลังระดับนี้สวยๆอยู่โอเค ตัวฐานก็จะให้ดูความใกล้ๆเลยแล้วกันครับ นี่ครับผม สวยอยู่นะ นี่ครับผม นี่เลยปึ๊บ โอเคเดี๋ยวเราจะหมุนให้ดูนิดนึงครับผม จะหมุนให้ดูนะ ปึ๊บ วางกล้องแป๊บนึงครับ โอเคให้ดูข้างรอบๆก่อนที่จะไปดูแบบใกล้ๆนิดนึงครับผมด้านอันนี้ก็จะเป็นตัวนะครับผมนี่ด้านข้างนะครับผม สวยนะนี่มองข้างๆดูดิ เนี่ยตัวเนี้ยมันใหญ่เท่าพวก HG กับ RG เลยนะใหญ่มากเลย นะครับ ใหญ่มากจริงอ่ะมาเลื่อนมาดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ ขยับได้ให้มันตรงๆหน่อย สวยสวยสวย ก็เดี๋ยวหันกล้องมานิดนึง อึ๊บนี่ ตรงนี้ครับผมก็จะมีตรงนี้จริงขยับขึ้นลงได้นะแต่ว่าพอมันหันลงอย่างเงี้ยปุ๊บมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับเห็นไหมดู กับงอลงมาอย่างนี้ นะครับ จริงเนี่ยตรงเนี้ย1 2 3 4นี้ได้หมดเลยนะแต่ตรงสองอันเนี้ยจะติดกับตรงก้นมันไอพ่นมันก็เลยแบบ งอไม่ค่อยสวยงามครับผม เรากลับมาดูกันฟืบ มันใหญ่จริงอะ ใหญ่จนแบบผมว่าคุ้มอะนี่ผมได้มามือสองแล้วนะตัวเนี้ย ผมพูดเลย ก็ถ้าใครอยากได้ก็ต้องพีกันนะตอนนี้ครับหายากนะครับผมพูดว่าตอนนี้หายากจริงๆโอเคเราจะมาดูใกล้ๆกันนะครับผม detail คร่าวๆ อ่ะผมหยิบมาให้ดูข้างใต้ เนี่ยครับ ดูข้างใต้นะครับผมอ่ะปึ๊บ ไอพ่น โหแบบเยอะมากอะทำดีนะครับเนี่ยนี่ทางด้านหลัง คือผมหยิบนี่แบบเต็มไม้เต็มมือแล้วมันเป็นยางอ่ะ มันเป็นยางหมดเลยอ่ะแล้วมันแบบมันดีมากผมพูดเลยดีกว่าแบบงานประกอบพลาสติกอีกอ่ะอันนี้มันคือยางนะครับผมพูดเลยมันคือยางยางทั้งตัว ครับผม ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมกับเจ้า ชินนันจูสไตล์หรือเป็นร่างสุดท้ายก็คือ Two Neo Zeon ครับ เป็นไงบ้างครับผมถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับผม EP นี้ MASATO Channel ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ